ไม่อารมณ์เลย
ยังไม่โผล่
ต้องบอกตามมักหลบลาด้วยเลย
เดี๋ยวล่ะ
ต่อไปเอา
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวมากก่อนเดี๋ยวมากก่อน
เดี๋ยวกูทำมันตลกเอง
เดี๋ยวบอกนี่ติด
เดี๋ยว
ตอนนี้ติดเหรอวะ ตอนนี้ติด
ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มีอะไรไหม เห็นไหม ไม่ต้องห่วงกันเลย
ไม่ต้องเต้นมังเลย ไม่ต้องเต้นมังเลย
เปิดว่าสัตวแพทย์ล่ะของ ของเด็กน้อยซึ่งทำมันเจ็บมากกับเวลาเขาที่เปิดมั้ง ตักออกมา ออกไปก่อน
อย่าโดนกระดาษเมย์ไปเลย
กินแหละ จะตับใจน้ำจอก วิดีโอ จริงแล้ว
ไปได้ไหมบุญวิดีโอนะได้ไหมดูจะมันด้วยไหมใต้วิดีโอเนาะ ได้ไหมในยูทูบมั้ย
ฮะ
ในยูทูบ
จริงแล้ว
ต้องเล่นอ่ะ
อันไหนอ่ะเชิญยูทูบอะไร
จะนะชนูปถัมภ์ลองเซิร์ชเลย
แต่มึงไม่ลงอันนั้นกูมั่งอ่ะ ของอาจารย์คุณจะย่านเลย คือแบบตัวไหนว่าจับนะเหมือนพ่อบอกอาจารย์ไม่บอกว่า ไอ้ช้อนนั่นเอาไว้โชคหลังได้ซ้อนน่ะ โอ้ยหมอหมอเออแบบแค่เป็นลูกภาษาเอียน เดี๋ยวก็อย่างนี้ ตรงห้อยหรอกเฮ้ย เห็นอะไรรู้ของอาหารของเราอาหารมันโดดไม่นี่ เพราะเราเข้าขายว่าของเพื่อนมากับตัวมามสาม เดี๋ยวมสองม แล้วเขาให้เรามานั่ง เดี๋ยวตึ้งเข้าไป
อยากให้กับม.6